สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์สำหรับคลิปในวันนี้นะจะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายน 2567 นะสำหรับชาวราศีสิงห์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 21 สิงหาคมนะคะ <laughs> เลย อ่ะเปิดมาได้ไพ่ไนท์เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวถือดาบเนี่ยนะคะมันมักจะถึง ความเร็วความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย การเร่งรีบนะคะ นะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงได้ด้วย การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันใดนะคะ The Death เข้ามาด้วย เพราะนั่นคือในช่วงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตเรา หรือเรารู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นต้องหาทำนะไพ่ The Magician เข้ามาด้วย นั่นแปลว่าบางครั้งเราต้องลงมือทำมันแปลว่ามันอาจจะมีงานที่อุ้ยใครทำไม่ได้นอกจากเรา ก็จะเป็นหรือแบบสั่งใครไปก็ไม่ได้ดั่งใจ อย่างนี้ก็ได้ ท้ายสุดเราก็มาทำเองอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อาจจะหัวร้อนหัวเสียได้นะคะ อาจจะหงุดหงิด ได้นะคะ <laughs> กับอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะคะ ก็จะลักษณะนะมาดูเรื่องการงานกันดีกว่านะคะ เรื่องการงานนี่คือถ้าอะไรเรามีไอเดียอะไรดีๆเนี่ยนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงการกอบโกยนะคะ หรืออาจจะมีไอเดียอื่นๆ ไอเดียอะไรบางอย่างที่เราเคยคิดไปแล้วเนี่ย กลับมารีเมคกันใหม่ remake rethink เนี่ยได้หมดนะ เอากลับมาคิดใหม่ เอากลับมา revise เอามากลับมาพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่เงี้ยได้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คือช่วงการเปลี่ยนแปลงนะอาจจะเป็นการพัฒนาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการ พัฒนาไปเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นะคะเราบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีบางจุดที่เราอาจจะ พลาดหรือเราอาจจะมองข้ามหรือเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจก็ได้ เพราะเนี่ยไพ่เปลี่ยนแปลงคุณค่อนข้างเยอะนะ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการทำงานแบบ corporate การร่วมมือกันอย่างเงี้ยนะคะ การเขาเรียกหลายหัวเรียกหัวเดียวอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะว่าทุกคนต้องมีส่วนในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การร่วมมือร่วมใจกันทำอะไรประมาณนั้น โดยที่บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเนื่องจากว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นไง บางทีสั่งอะไรแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ แล้วเราต้องลงมือทำนั่นแปลว่าเราต้องเป็นคนควบคุม control หรือเราอาจจะต้องเป็นคนอธิบายก็ได้นะ เวลาที่พูดไปแล้วก็ทำไม่ได้ นั่นแปลว่า มันอาจจะยังไม่ชัดเจนก็ได้ หรือเราอาจจะพูดไปแล้วเขาไม่เข้าใจ หรือไม่เข้าใจวัตถุประสงค์อะไรอย่างเงี้ย หรือเป้าหมายที่ชัดเจน หรือวิธีการอย่างเงี้ย แล้วถ้าจะให้ทำต้องทำยังไง <laughs> บางทีสั่งไปเนี่ยไม่ได้บอกว่าต้องทำไง อีกคน <laughs> ถูกสั่งก็ แบบงงอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเห็นไหมสองดาบ ไม่รู้ไม่เข้าใจคืออะไรก่อนอะไรเงี้ย อธิบายได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลักษณะนั้น เพราะนั่นคือมันยังอาจจะหมายถึงการพูดเร็วเกินไปด้วยก็ได้นะเนี่ยอย่างดิฉันเนี่ยพูดเร็วบางที คนฟังไม่เก็ตพูดอะไรอ่ะ พูดช้าหน่อยได้ไหมพูดเร็วไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็เกี่ยวข้อง <laughs> ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยลักษณะนี้บางทีพูดไปแล้วเขาไม่เก็ตพูดแล้วเขาไม่เข้าใจไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ พูดเร็ว <laughs> นะอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราเองจะต้องปรับเปลี่ยนแปลงได้ด้วยอ่านว่า speed อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคนอื่นก็ได้เข้าใจเราได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะพยายามแยกเรื่องแยกราวอย่างเงี้ยนะคะคือยังอยากจะบอกว่าบางครั้งถ้าไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำก็ได้นะหรือ ปรับ down speed อะไรก็ได้นะเพราะบางทีมันเป็นสันดานน่ะใช้คำนี้เดี๋ยวนะสันดานที่บางทีมันก็ยากมากที่จะเปลี่ยนว่าอีนี่มันพูดอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับบางท่านที่แบบฟังไม่เข้าใจ <laughs> กราบขออภัยอย่างสูงนะคะแต่ว่าก็จะพยายามนะบางทีพอมันเขาเรียกอะไรพอเวลาเราติดอะ <laughs> นะเราก็จะแบบเคยชินมันเป็นความเคยชินนะคะ อ่ะแต่ก็จะพยายามนะ <laughs> นี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะเราก็ ทำยังไงที่แบบพูดไปแล้วสื่อสารไปแล้วคนอื่นเขาเข้าใจเรานะคะก็เป็นการพัฒนาตัวเองไปด้วยนะ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะอย่าเอาเป็นตัวอย่างอย่าหาทำแบบเราเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะมี เรื่องของการงานเนี่ยเราต้องเป็นคนสั่งเราต้องเป็นคนวางแผนและเราอาจจะต้องเป็นคนควบคุมหรือเป็นคนที่เข้ามามีส่วนร่วมนะคะในเรื่องของการพัฒนาอะไรบางอย่างหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะซึ่งใดๆก็ตามมันเหมือนกับเป็นเป้าที่ต้องการทำแบบเร็วๆด่วนๆนะมันเป็นเป้าหมายระยะสั้นซึ่งทุกคนต้องมีคนส่วนร่วมไงนั่นแปลว่า ต้องการให้มันสำเร็จ ในระยะเวลาสั้นๆนะเราต้องร่วมมือร่วมใจทำใครจะแบบ ไม่ยอมมีส่วนร่วมอย่างนี้ไม่ได้ นะก็จะถูกไล่บี้ไล่จี้ไล่ตามอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นคน control นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่มันก็จะกลายเป็นว่าเราเองก็จะต้องแบบ ถูกสั่งถูกอะไรอย่างเงี้ยอีกทีนึงหรือได้รับมอบหมายนะคะ เป็นส่วนหนึ่งอะคือเวลาที่คุณเป็นส่วนหนึ่งของทีมอะนะคะเป็นส่วนหนึ่งของคนที่ต้องทำงานร่วมกันบางทีคือแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันได้รับมอบหมายนะคะและในส่วนของเราถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่หัวหน้าแปลว่าไอ้สิ่งที่เราได้รับมอบหมายคือเขาเร่งรัดอะ เร่งรัดต้องการให้เรารีบทำแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าบางที การ cooperate มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือการร่วมมือร่วมใจมันอาจจะไม่ค่อยได้เราอาจจะ ต้องไปทำงานกับคนที่เราไม่อยากทำงานด้วยอะ นึกออกไหม จะบอกว่าเกลียดขี้หน้าก็ไม่เชิงนะแต่มันอาจจะสไตล์การทำงานที่ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบ ทำงานไปด้วยกันได้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยซิงค์อ่ะ เหมือนกับเวลาที่แบบต้องทำงานกับเพื่อนร่วมงานสักคนนึงโอ้เราบอกให้มันทำอย่างนี้มันก็ไม่ทำ เราบอกให้มันทำอย่างนั้นมันก็ไม่ทำ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือการร่วมมือร่วมใจมันไม่มีแล้วพอถูกเร่งรัดเรามากๆมันก็ไม่ไหวมันก็จะเป็นเรื่องยากมันก็กลายว่าเราอาจจะต้องเป็นคนแบก เป็นคนแบกรับตรงนั้นน่ะให้เร่งให้ทันตามเป้าตามกำหนดมันถึงจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัญหานะคะในเรื่องของการทำงานเพราะนั้นเนี่ยคือหัวร้อนเนี่ยถึงหัวร้อนมากพูดอะไรไปไม่ทำนี่แหละมันเลยกลายมาเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคือมันอาจจะเป็นการพูดคุยทำความเข้าใจนะคะคือคนที่อยู่ในทีมไม่ใช่เฉพาะแค่คนที่ต้องทำงานกับเรานะแต่ทั้งหมด ทุกคน ลักษณะเหมือนกับเวลาคุณประชุมอ่ะ ประชุมกันแล้วแบบ เราก็ raise ขึ้นมาแล้วก็แบบฉันก็ยกมือเลยบอกเนี่ยมันมีปัญหางี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ที่ประชุมก็จะได้เข้าใจตรงกันว่าเราเจอปัญหาอย่างนี้เราต้องแก้ยังไงเราก็นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการทำงานนี่แหละนะคะใดๆแล้วก็คือการร่วมมือกันกับคนอื่นก็จะเป็นประเด็นเป็นปัญหาที่ทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะแบบหัวร้อนได้เนี่ยยิ่งตัวนี้ตรงคิงตรงนี้มันถึงความหัวร้อนได้ด้วยนะ บางทีเราอาจจะจู้จี้ด้วย มีความจู้จี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันไม่ได้ดั่งใจไงเพราะจริงๆคือมันอาจจะไม่ได้บอกว่าคุณต้องเป็นระดับ manager เลยอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่จริงๆมันเป็นไพ่ manager นะ <laughs> ตัวนี้นะ ประมาณว่าถ้าเหมือนกับว่าถ้าเราได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงสั่งอะไรเงี้ยอยากเป็นด้วยลักษณะไพ่อยากเป็น นะคะฉันก็อยากเป็นนะคะทำยังไงถึงได้เป็นเหมือนกับเราก็มีความรู้สึกมั่นใจในตัวเองว่าเราก็เป็นคนที่มีความสามารถระดับนึงนะ สักวันนึงฉันเป็น manager ให้ได้และไอ้ใครก็ตามที่มันแบบ ทำไม่ยอมทำตามที่ฉันสั่งฉันจะเจียมจี้จ้ำไชอะไรอย่างเงี้ยแลดูจะเป็นเขาเจ้าคิดเจ้าแค้นกัน <laughs> นะแต่จริงๆไม่เรื่องการทำงานค่ะจริงๆแล้วคือมันให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราเป็นคนที่ใส่ใจมากกว่านะใส่ใจในเรื่องของงานแล้วก็อยากให้ทุกคนทำงานร่วมกัน อย่างมีประสิทธิภาพอะไรลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามสำหรับว่าถ้ามันยังเป็นตัวชี้ชัดให้เห็นนะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนมีความสามารถจริงแล้วสามารถแสดงออกได้ดีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะ ตรงนี้มีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งนะบอกไว้ก่อนนะคะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง คือการที่จะโชว์ความสามารถง่ายๆคือ เวลาที่คุณเจอปัญหาแล้วคุณแก้ปัญหายังไงอะปัญหาเฉพาะหน้าอันนี้สำคัญนะเพราะแต่ละคนนี่ take action ต่างกันนะ มันเป็นตัววัดเลยว่าคนไหนมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีคนไหนที่สามารถควบคุมคนอื่นให้ทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีไอ้พวกนี้คือความสามารถนะเป็นลักษณะของความเป็น leadership นะ เป็น manager อ่ะเป็นลัก character ของ manager ที่แบบ ต้องมีความสามารถรอบด้านรอบตัวคือทำเองก็ได้สั่งก็ได้ สอนก็ได้ แนะนำก็ได้แก้ปัญหาก็เก่งนึกออกไหมคือคนเก่งรอบด้านอะนะคะแบบนี้ถึงจะมีโอกาสได้ขึ้นเป็น manager ก็ลักษณะแต่ที่ต้องขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่คุณบริษัทที่คุณทำแล้วก็แผนกด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะคุณภาพขนาดนี้ก็จะเทพเกินนะ <laughs> มันก็เทพจริงนะตัวนี้เนี่ยมันคือความเป็นเทพนะเป็น mastery แต่ว่าจริงๆแล้วคืออยากจะบอกว่าในด้านใดด้านหนึ่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือแต่ละแผนกแต่ละด้านต้องการคนที่มีความสามารถที่แตกต่างกันเพราะนั้นก็ต้องดูว่าเราเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วน่าจะต้องใช้ความสามารถประเภทอะไร นะคะคืองานบางอย่างบางเรื่องก็ไม่ได้บอกว่าเราต้องรู้ทุกอย่างไอ้คนที่เป็นเหมือนหัวหน้าเราก็ไม่ได้ว่ามันเก่งทุกอย่างนะมันก็ไม่ใช่แต่ว่าเขาจะมีอะไรบางอย่างที่มันจำเป็นสำหรับตำแหน่งนั้นๆน่ะแล้วเขาทำออกมาได้ดีนะคะอันนี้ต่างหากที่จะเป็นตัวชี้ว่าทำไมคนนึงถึงได้ตำแหน่งคนนึงอีกคนนึงทำไมถึงไม่ได้ นะตรงนี้เป็นตัวชี้วัดเพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะบางคนบอกอย่าเลื่อนตำแหน่งอย่าเลื่อนตำแหน่งอย่าได้ตำแหน่งอย่าได้เพราะว่าตำแหน่งสูงขึ้นเงินเดือนสูงขึ้นตามถูกต้องไหมคะความรับผิดชอบมันก็ต้องมีแต่ก็ต้องดูด้วยว่าเรามีคุณสมบัติตรงนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่พยายามไปไฟไปอีนี่ถ้าคุณเป็นคนหัวดื้อดื้อรั้นหัวแข็งใครพูดหาอะไรไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีนี่โอกาสจะเป็นหัวหน้าคนไม่ได้นะ นึกออกไหมคือคุณก็จะได้ทำแค่เฉพาะงานที่คุณถนัดแต่คุณเป็นหัวหน้าคนไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ฟังคนอื่นคุณจัดการงานไม่เป็นคุณแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่เก่ง คือเก่งเฉพาะงานตัวเองนึกออกไหมคะอันนี้อย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบนี้คือมันยากที่จะได้เป็นหัวหน้าคนนะคะต่อให้คุณมีอายุงานที่มากกว่าก็ตามอันนี้เป็นประเด็นเป็นปัญหาที่หลายๆคนแบบไม่เข้าใจอ่ะ เขาไม่มาบอกคุณหรอกว่าทำไมเขาไม่เลือกคุณน่ะถูกป่ะบางคนมาทำงานอู๋ตั้งนานแล้วไอ้คนที่มาทีหลังแม่งแซงหน้าเราไปแล้วอ่ะ นี่คือสาเหตุค่ะเพราะว่าเราไม่มีความเป็น leadership อ่ะ ถ้าคุณไม่มีแล้วใครเขาจะให้คุณเป็นหัวหน้าใครเขาจะฟังเรา มันไม่ได้ นะคะเพราะนั้นคือถ้าคุณอยากจะได้อยากจะเป็นตำแหน่งอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะเนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะปรับเปลี่ยนทัศนคตินะคะ ลดอีโก้ไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องตามใจฉันต้องแบบวิธีของฉันเท่านั้นถึงจะถูกต้องอันนี้ไม่ได้นะคะคือมันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่จับจุดอยู่แค่เรื่องของตัวเอง นะ คนที่เป็นหัวหน้าคนได้คุณเขาต้องมองที่เป้าหมายที่บริษัทตั้งเอาไว้แล้วไปให้ถึง หาวิธีไปให้ถึงนะคะไม่ใช่แค่งานตัวเองเสร็จก็คือจบ มันไม่ใช่ นะคะเพราะนั้นนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบ เราเองก็ต้องแบบอย่าคิดเข้าข้างตัวเองนะคะ <laughs> นะไม่ใช่ว่าฉันเก่งฉันทำได้ฉันต้องเป็นหัวหน้ามันไม่ใช่เพราะความเป็นหัวหน้ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะจ๊ะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะเพราะฉะนั้นคือถามว่ามีโอกาสอยากจะได้คือเราความอยากมันมีความสามารถมันมีแต่ว่าไอ้ความสามารถที่เขาต้องการมันยังไม่มีไง นะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะไปไฟท์เรื่องตำแหน่งก็จะยากสักนิดนึงนะ ไพ่หนึ่งเหรียญมันมาเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่ดีเป็นโชคดีเป็นความสำเร็จแต่มันอาจจะแปลว่าคุณอาจจะต้อง move ไปที่อื่นนะ เนี่ย คือเวลาที่เราอยากเป็นว่าซึ่งมันเป็น เรื่องธรรมชาติมากนะคะธรรมดามากของพนักงานบริษัทที่ทำงานมาระดับหนึ่งแล้วยังไม่ได้ตำแหน่งที่ตัวเองอยากจะได้มันก็จะมีเรื่องของการต่อรองแล้วถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยคือบริษัทนี้เขาไม่ให้เราก็ต้องไปบริษัทอื่นนะคะก็บริษัทนั้นก็เป็นงานใหม่ที่ใหม่ แล้วก็ไปหาตำแหน่งที่เราอยากจะได้ก็บริษัทนั้นนะเพราะนั้นโอกาสในการย้ายงานโยกย้ายอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะบางคนบอกว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสไม่เรื่องธรรมดาเรื่องความสำเร็จนะแต่อย่าลืมว่ามันเป็นไพ่เลขหนึ่ง แปลว่าตำแหน่งที่คุณไปเนี่ยคือคุณต้องไปนับหนึ่งใหม่ นะคะส่วนจะได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะอีกเรื่องหนึ่งแต่มีโอกาสใช้คำนี้ว่ามีโอกาสที่จะได้ก็เป็นลักษณะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจนะคะแต่สิ่งที่ต้องสำคัญคือเราเองต้องรู้ด้วยว่าตำแหน่งที่เราจะไปทำเนี่ยเขาต้องการคุณสมบัติแบบไหน แล้วเราทำให้เขาได้หรือเปล่า เพราะท้ายสุดแล้วคือพูดปากพูดอะ present ตัวเองมันอาจจะได้มันอาจจะดูดีแต่เวลาไปลงมือทำอีกเรื่องนึงนะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องแบบ ต้องคิดต้องพิจารณาให้ดีต้องมีการปรับเปลี่ยน นะต้องมีการแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองนะคะแบบนี้มันจะทำให้คือจริงๆนะถ้าคนเราอะธรรมชาติของคนเรานะถ้าเกิดว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ รู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองนะคะแล้วก็แบบ รับฟังคนอื่นนะ รับฟังความคิดของคนอื่นนะรับฟังคำวิจารณ์แล้วเอามาปรับปรุงตัวเองอันเนี้ยโอกาสไปต่อสูงมาก เพราะอะไรเพราะมีความสามารถเป็นพื้นฐานอยู่แล้วมันติดอยู่ที่ความดื้อรั้นน่ะความเอาแต่ใจตัวเองความหัวแข็งนั่นเองนะคะที่เป็นอุปสรรคซึ่งตรงนี้เนี่ยลักษณะของการเป็นหัวหน้าทีมมันจะลำบาก นะคะถ้าเราเปลี่ยนได้ก็คือก็ดีไงโอกาสดีๆอย่าว่าที่อื่นเลยคุณไม่จำเป็นต้องย้ายไปที่อื่นด้วยซ้ำไปนะคะ ที่เดิมนี่แหละเขาก็เอา ทุกที่เขาต้องการที่โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเทรนกันมาแล้วทำงานกันมาแล้วรู้เรื่องรู้ราวมาแล้วเนี่ย เขาต้องการอยู่แล้วล่ะค่ะ ใช่ไหมไม่ต้องมาเสียเวลาเทรนกันใหม่เริ่มกันใหม่ไง ใช่ไหม ก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเขาให้เราไม่ได้จริงๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาคงต้องมีเหตุผลให้บอกเราว่าต้องการอะไรจากเรามากกว่านี้ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าโอเคในเรื่องของการเติบโตในหน้าที่ก็ยังมีนะยังมีช่องทางอยู่นะคะขึ้นอยู่กับว่าเราอาจจะพยายามปรับตัวเองมากแค่ไหนใช้กันนี้ค่ะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยนะ ถามว่าไพ่แข่งขันมันไม่ขึ้นไงคุณไพ่แข่งขันมันก็ไม่ได้ขึ้นน่ะเพราะนั้นมันก็เรื่องสุดมันอยู่ที่ตัวเรานะถ้าเราเปลี่ยนได้เราก็มีโอกาส ไปต่อได้สูงนะคะทีนี้มันก็โยงมาถึงเรื่องงานใหม่เรื่องที่ใหม่การใหม่เพราะฉะนั้นคือสำหรับใครที่ยังหางานไม่ได้เลยพวกนี้นะมีความสามารถนะ เราก็คิดว่าเรามีความสามารถทำไมที่อื่นเขาไม่รับเราเลย <laughs> นะต้องหามันเยอะแยะมากทำไมไม่เอากูวะอะไรเงี้ยนะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า บางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของการ present เรื่องของการคุยอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะสำคัญนะคะบางทีมีความสามารถแต่พูดไม่เป็นขายตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็แย่นะถามแล้วแบบเขาเรียกอะไรมันไม่มี เราก็ไม่รู้นะพูดถึงว่าทำไม HR เขาต้องการอะไรนะ <laughs> แต่มันเหมือนกับว่าเราต้องมีเซตอะไรบางอย่างที่ทำให้ถูกใจโดนใจเขาอะ แต่ใดๆก็ตามนะคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะได้งานใหม่งานที่ดีด้วยนะคะแล้วก็ เหมาะสมกับความสามารถของเรานะคะเพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้นะสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้นะตอนนี้นะพยายามต่อไปค่ะไปหลายๆที่เนี่ยมีไพ่เดินทางขึ้นมาทั้ง2ใบนะ ต้องเดินทางหลายที่นะไปบ่อยๆนะคะไปเยอะๆนะคะ ไม่ต้องยอมแพ้ค่ะมันต้องมีสักที่หนึ่งอะที่มันเหมาะสมกับเราที่เขามองเห็นความสามารถของเรานะเพราะฉะนั้นโอกาสได้งานค่อนข้างที่จะสูงได้เงินดีด้วยนะบอกไว้ก่อนนะ ได้งานได้เงินดีแล้วตำแหน่งดีด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย มาดูในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์กันได้ด้วยกันนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย ลักษณะของไพ่ไนท์ขึ้นมา2ใบนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องของความรักเนี่ยคือ ถ้าคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วเนี่ยก็โอเคนะก็คืออาจจะมีเรื่องของ ความลั้นลาในชีวิตบ้างอะไรเนี่ยนะคะก็ มีความเจ้าชู้บ้างอะไรบ้างเจาะแจ๊ะคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่มีประเด็นอื่นๆที่เราจะต้องแบบระมัดระวังสักเท่าไหร่นะคะมันแค่ว่าคือ มันเหมือนคุณสองคนเป็นคนที่เข้ากันได้อะน้ำกับไฟอยู่ด้วยกันได้ด้วยนะเอาดิ <laughs> น้ำกับไฟแปลว่าอะไรแปลว่าสองคนนี้รู้จักอยู่เป็นอะ อยู่เป็นนะแปลว่าคือคนหนึ่งร้อนคนนึงต้องเย็น นะคะมันจะอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแต่งงานไปแล้วมีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ยปัญหาในครอบครัวก็จะไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่าก็จะมีบ้างไปคุยไปจอบไปแจ้มีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในชีวิตก็มีนะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมีนะคะแต่ก็ยังไม่ถึงกับเกินเลยในขนาดนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่าคือ มันอยู่เป็นอะ <laughs> อยู่เป็นก็อยู่เป็นนะคุณนะคือเหมือนกับว่าเราเองก็ไม่ได้แบบมี ความต้องการลักษณะที่ว่าอยากจะไปมีคนอื่นอะไรสักคือมันเป็นความเจ้าชู้ส่วนตัวนะ มัน ก็แค่คนคุยใช่คำนี้นะแค่คนคุยผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ได้จริงจังใช้คำนี้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วคือมีคนคุยเยอะแยะไปคุยกับคนนั้นจ้อแจ้คนนี้ทีเป็นความสนุกสนานในชีวิตอ่ะมันจะไม่เบื่อไม่เหงาไงไม่เงียบไม่เงียบไม่เหงาอะไรอย่างงี้แค่นั้นเองนะแต่ว่าใดๆแล้ว คือคู่คุณอ่ะเป็นอะไรที่แบบรู้ใจกันนะคะอยู่ด้วยกันได้นะคะไม่มีปัญหาใช้คำนี้กันนะแต่จ้อแจ๊แต่มีคนอื่นเข้ามาจ้อแจ๊กับเราเราก็จ้อแจ๊กับเขาไปเรื่อยแต่ไม่มีประเด็นนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าคู่ไหนที่มีปัญหานั่นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งมันอาจจะเป็นอีโก้ของตัวเองนะนั่นแปลว่าอะไรเป็นคนที่เอาแต่ใจด้วยกันทั้งคู่นะคะถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวมันก็จะลำบากมันก็คือแบบ แต่ไม่ได้มีคนอื่นนะพูดจริงคือถ้าคุณจะมีปัญหาเนี่ยปัญหาเกิดมาจากทั้งคู่นะไม่ได้เกิดจากคนอื่นนะคะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะก็เปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนเป็นทั้งคู่อ่ะ หาทางปรองดองกันดีกว่านะคะไม่อย่างนั้นคือเตลิดไปนู่นไปนี่มาบ่อยคือมันเหมือนกับว่าอะไรเวลาที่ อันดับแรกนะความสัมพันธ์บางคนทุกคู่แหละไอ้เรื่องมือที่สามบางทีมันเกิดขึ้นมาจากตัวเราก่อนโดยส่วนใหญ่นะต้องบางคนจริงก็ไม่มีปัญหาแต่มันก็ความมากๆใช่ไหมคะแต่อันนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นมาจากทั้งคู่นะที่มีความเอาแต่ใจตัวเองพ่อแง่แม่งอนใช้งี้ดีกว่าพ่อแง่แม่งอนแล้วไม่ค่อยลงรอยกันนะแล้วท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้มีประเด็นคือตอนแรกอ่ะคนอื่นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้สนใจหรอกแต่ว่าพอพ่อแง่แม่งอนไปเยอะๆอย่างเงี้ย ทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย มันอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขไงมันก็ออกจากบ้านอ่ะต่างคนต่างออกจากบ้านเงี้ยอันนี้ไม่ดีนะมันจะเป็นลางร้ายนะในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเราต้องแบบ ครึ่งครึ่งอ่ะคนละครึ่งไงคนละครึ่งยอมกันบ้างนะคะ อย่างเงี้ยคือเขายอมเราเรายอมเขาอย่างเงี้ย นะคะแบบนี้มันถึงอยู่ด้วยกันได้มีความสุข นึกออกไหมก็จะลักษณะนั้นเพราะนั่นคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นแก้ได้ด้วยการ ทำความเข้าใจของทั้งคู่นะคะยอมกันบ้างนะคะแล้วมันจะไม่มีประเด็น อื่นเกิดขึ้นมาให้วุ่นวายให้ปวดหัว นะคะจะเป็นลักษณะนั้นแล้วชีวิตคุณจะอยู่แบบสบายมีความสุขอ่ะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะทีนี้ คนที่ยังไม่คนที่โสดเนี่ยคนโสด คนที่โสดแล้วเป็นยังไงมีความสุขดีไหมคนที่โสดนี่คือจริงๆแล้วเนี่ย มี เขา มันไม่เชิงโสดจริงนะแต่เอาเป็นว่า มีคนคอยดูแลคอย take care คอยใส่ใจมีคนไปมาหาสู่อยู่เรื่อยๆคนนั้นไปมาหาสู่คนนี้ไปมาหาสู่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะโดยธรรมชาติเป็นคนที่ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่นิ่งแปลว่าเป็นคนที่แบบ ชอบ ไปหาคนนั้นทีไปหาคนนี้ทีอยู่เรื่อยอะ เปลี่ยนไปเรื่อยเพราะฉะนั้นก็ใดๆก็ตามก็จะมีคน เข้ามาในชีวิตเราค่อนข้างที่จะเยอะอาจจะเป็นคนใกล้ชิดอาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนติดเพื่อนอย่างเงี้ย นะคะ หรือเป็นคนติดบ้านอย่างเงี้ยนะคะอยู่กับครอบครัวไปไหนมาไหนกับครอบครัวไปกับพ่อแม่พี่น้องตัวเองอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั่นคือ มันให้ความรู้สึกว่าเรา อาจจะยังไม่ได้แบบมี need ในเรื่องของการที่แบบจะต้องลงหลักปักฐานจริงๆแล้วคือเราก็รู้แหละว่าท้ายสุดแล้วต้องแต่งงานมีครอบครัวแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอนาคตไง เป็นเรื่องอนาคต ที่ตอนนี้ยังคุณอาจจะเจอคนที่ชอบคนที่ดูแล take care ดีแต่ท้ายสุดแล้วก็ อาจจะไม่ถึงขั้นต้องลงหลักปักฐานของคนคนนี้เพราะนั้นก็เลยแลดูเป็นคนที่คนรู้ใจใช่คำว่ามีคนรู้ใจคนที่ชอบแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ คือมันเหมือนกับว่าพอรู้ใจกันมากๆอยู่คบคืออย่างเงี้ยถ้าคุณคบใครนานๆสักคนหนึ่งนะ มันนานเกินนะ มันนานเกินพอมันนานเกินปุ๊บเนี่ยไอ้ช่วงฮันนีมูนมันไม่มีละ มันก็เลยกลายเป็นแค่เพื่อน <laughs> นึกออกไหม กลายเป็นแค่เพื่อนนะคะคือเปลี่ยนสถานะไปเลยแต่คิดตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นแฟนกันแต่ท้ายสุดเป็นได้แค่เพื่อนอะไรเงี้ยนะคะก็เลยอยู่กันก็แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันนะ ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคือลักษณะคนโสดคือก็ยังโสดต่อไปมีเรื่องให้มีเรื่องแบบสนุกสนานอยากจะทำอยากจะใช้ชีวิตแบบล้านลาอะไรเงี้ยไม่ต้องมีภาระมากกว่านะคะก็ คิดแต่เพียงว่าเรื่องของการแต่งงานเป็นเรื่องอนาคตอะไรประมาณนั้นอยากจะจัดการชีวิตตัวเอง ให้ดีก่อนอะไรเงี้ยนะคะก็ดูแลดูไม่ค่อยมีความพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นก็ดีนะก็ใช้ชีวิตโสดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าใครก็ตามที่เคยมีแฟนอาจจะมีแฟนเก่าก็ได้นะ มีแฟนเก่าแต่ว่าไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ยนะคะ เลิกกันไปแล้วแต่ก็ยังดูแลกันอยู่อย่างที่บอกค่ะว่า ยังคงเป็นเพื่อนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้แต่งงานก็เป็นลักษณะนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ชัดเจนไหมก็ ไม่ได้คลุมเครืออะไรนะเหมือนกับเรารู้อ่ะเรารู้เขารู้อะไรเงี้ยต่างคนต่างรู้แต่ถามว่าทั้งคู่แบบ ไปมีคนใหม่หรือเปล่าก็ไม่ได้มีนะแต่มีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆเรื่อยๆใช้คำนี้ดีกว่าเพราะนั้นคือบางคนแบบ คนที่เลิกไปแล้วมีโอกาสกลับมาคืนดีไหมอะอะไรบางคนนะอยากสงสัยแล้วก็บอกว่า คือ เจอคนใหม่ดีกว่านะคะเจอคนใหม่ไปเรื่อยๆจะเป็นอย่างนั้นดีกว่าคือเหมือนกับว่าเราต้องถามใจตัวเองนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความคาดหวังมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะแต่ว่ามีความใส่ใจกันก็มีแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าตราบใดที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะคนที่เลิกกันไปแล้วนะทั้งคู่ยังคงมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง นะคะ ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งคู่เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ return ไม่มี นะคะคือ return จริงแต่อาจจะ return ในลักษณะไปมาหาสู่เป็นเพื่อนกันมากกว่า นะคะแต่ก็ไม่แน่นะเพราะทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะเป็นเรื่องของอนาคตมันก็เป็นเรื่องที่พูดยากเพียงแต่ว่า คือท้ายที่สุดแล้วก็อาจจะไปเจอคนที่ถูกใจมากกว่าคนที่ใช่มากกว่าก็ได้ เพราะนั้นก็เหมือนกับเราก็ต้องทำใจด้วยถ้าเกิดว่า คือเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่คุณจะต้องแบบปรับตัวเข้าหากันนะคะต่อให้คุณเลิกกันไปแล้วแต่ว่ายังเป็นมาหาสู่กันโอกาส return มันก็สูงแต่ว่าถ้าใดๆก็ตามที่เราเขาก็ยังเป็นเขาเราก็ยังเป็นเราอะคุณก็ลองมองดูแล้วกันลองคิดดูดิ <laughs> ก็ทำไมถึงเลิกอะทั้งนั้นอะ ใช่ปะทำไมถึงเลิกทำไมถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้คนที่ตอบได้ดีสุดคือตัวเรานี่แหละ ทั้งเราทั้งเขารู้กันดีนะคะแต่เรื่องของอนาคตอย่างที่บอกไงท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีคนใหม่แล้วไม่มีคนใหม่นี่คือ มันก็มีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะได้ ตกล่องป่องชิ้นกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน นะคะเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นเองนะแต่ใดๆก็ตามจะต้องเจอคนใหม่มีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละนะก็จะลักษณะนั้นนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะก็หวังว่า คลิปในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับชาวต้อง สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะถูกแล้ว <laughs> เริ่มมึนแล้ว อ่ะ หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ